สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงแคลคูลัสตอนที่ 1 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
แคลคูลัสนะครับเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับที่นักเรียนต้องใช้ตอนเรียนในระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะแคลคูลัสแนวคิดเบื้องต้นที่สำคัญนะครับของวิชาแคลคูลัสนะครับก็คือเราจะใช้นะครับจะใช้ สิ่ง นะครับ ที่เป็นเชิงเส้น นะครับ ไปศึกษา นะครับสิ่งที่ไม่ใช่เชิงเส้นนะครับสิ่งที่ ไม่เป็นเชิงเส้น ภาษาอังกฤษก็คือเราจะเอา linear object นะครับ ไปศึกษา non-linear object ประโยชน์ของมันก็คือสิ่งที่เป็น linear นะครับสิ่งที่เป็นเชิงเส้นนั้น เรา รู้จักมันเป็นอย่างดีนะครับเรารู้จักสมบัติของมันนะครับโครงสร้างของมันเป็นอย่างดี นะแต่ว่าสิ่งที่ไม่เป็น linear นะครับนะมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะเราจะเอาสิ่งที่ไม่ซับซ้อนไปศึกษาสิ่งที่ซับซ้อนนะครับก็ ดูซิว่าเราจะสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะภาพที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะครับก็คือ concept แรกของลิมิต ของแคลคูลัสนะครับก็คือเส้นสัมผัส นะครับ concept แรก อันนี้ก็คือถ้า พูดถึงการเรียนนะครับในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าในระดับมหาวิทยาลัยนะครับหนังสือส่วนใหญ่ก็จะ พูดถึงพื้นฐานแรกก่อนนะครับก็คือการศึกษาลิมิต นะครับจากนั้นก็ใช้ลิมิตไปศึกษา อนุพันธ์นะครับ ซึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับการหาเส้นสัมผัสนะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วก็ไปศึกษาการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ซึ่งโดยประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับการค้นพบนะครับ มันจะสวนทางกับสิ่งที่เราเนื้อหาที่เราเรียนในบทเรียนตามลำดับนะครับก็คือ ในประวัติศาสตร์นั้นนักคณิตศาสตร์นะครับ ศึกษาการหาพื้นที่ก่อนนะแล้วก็ ค่อยมาหา การหาอนุพันธ์อัตราการเปลี่ยนแปลงนะขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมา พูดถึง concept ของลิมิตเพื่อทำให้แคลคูลัสนั้นมีความรัดกุมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในทางประวัติศาสตร์นั้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเนื้อหาที่เรียนนะในสิ่งที่เราเรียนอยู่นั้นก็คือเราเรียน ตาม concept ที่มันควรจะเป็นนะแต่ว่าในทางประวัติศาสตร์นั้นมันสวนทางกันการค้นพบนะครับนะเริ่มจากการ integrate แล้วก็มาการหาอนุพันธ์นะครับเสร็จแล้วก็มาการหาลิมิตนั่นเองอันนั้นก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งที่เป็น concept แรกนะครับในบทเรียนของวิชาแคลคูลัสนะก็คือการหาลิมิตนะซึ่งตอนนี้ผมจะพูดถึง การหาเส้นสัมผัสก่อนนะครับนะซึ่ง เส้นสัมผัสนั้นนะครับมันดียังไงถ้าเกิดสมมุติเรามีเส้นโค้งเราเอาเส้นนะครับสัมผัสไปแตะณจุดจุดหนึ่งนะไอ้จุด A จุดนี้นะครับนะถ้าเกิดเราขยายนะครับขยายภาพนะครับนะเส้นโค้งนะครับที่ถูกเส้นสัมผัสตัดเนี่ยนะครับ นะ ใกล้ๆจุด ค่า x นะครับนะหรือรอบๆจุด รอบๆจุด A นะครับ FA นะครับ รอบๆจุด AFA เนี่ยเส้นโค้งนะครับมันก็จะมีความใกล้เคียงนะครับกับเส้นสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นในทางหนึ่งเราอาจจะประมาณนะครับเส้นโค้ง นะด้วยเส้นสัมผัสก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับถ้าเกิดสมมุติเราสามารถหาเส้นสัมผัสของ กราฟนะครับที่เราสนใจได้ นะครับทีนี้ คำถามต่อมานะครับก็คือเส้นสัมผัสนั้นนะเราจะหาอย่างไรนะครับหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับคำถามตั้งต้นของเราเลยก็คือเส้นสัมผัสคืออะไรนะครับเส้นสัมผัสคืออะไร นะเราจะนิยามเส้นสัมผัสว่าอะไรนะครับเส้นสัมผัส นะครับคืออะไร นะเราจะนิยามเส้นสัมผัสนะครับให้รัดกุม ได้อย่างไรนะบางครั้งเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราพิจารณาเส้นสัมผัสเป็นเส้นตัดได้ไหม นะครับเส้นตัดกราฟแค่จุดเดียวนะก็คือ มีจุดร่วมจุดเดียวนะครับกราฟกับเส้นตรงจะเป็นเส้นสัมผัสกราฟเมื่อ เส้นตรงนั้นตัดกราฟแค่จุดเดียวนะครับคำตอบก็คือมันอาจจะไม่ใช่เส้นสัมผัสก็ได้มันอาจจะเป็นเส้นตัดขวางก็ได้นั่นเองนะหรือแม้กระทั่งใน เส้นตรงนั้นนะครับอาจจะตัดกราฟ ได้2จุดก็ได้แล้วมันก็ยังเป็นเส้นสัมผัสอยู่ก็ได้นะครับนึกถึงเส้นโค้งที่มันโค้งมีขึ้นมีลงนะครับเป็นเนินขึ้นลงขึ้นลงนะครับถ้าเกิดเราเส้นสัมผัสเส้นหนึ่งไปตัด มันมีเส้นสัมผัสแล้วนะครับเสร็จแล้วมันก็ไปตัดกราฟอีกจุดหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นการจะบอกว่าเส้นสัมผัสนั้นเป็นเส้นที่ตัดกราฟแค่จุดเดียวนั้นก็ไม่เพียงพอนอกเหนือจากนั้น สิ่งที่เราจะทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะ ใช้ความรู้นะครับเรื่องสมการกำลังสองว่าถ้าเกิดเรามีเส้นตรงนะครับไปตัดกับ เส้นโค้งนะครับที่ไม่ใช่เชิงเส้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเส้นโค้งพาราโบลานะครับนะแล้วมันก็ตัด2จุดนะครับนะมันก็ไม่ใช่เส้นสัมผัสใช่ไหมครับนะทีนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้มันเป็นเส้นสัมผัสนะครับก็คือมันต้องตัดจุดเดียวเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ความรู้เรื่องสมการก็ได้นะก็คือเราแทนค่า y ให้อยู่รูปของ mx บวก c แล้วก็ไปแทนใส่ในพาราโบลาเสร็จแล้วเราก็ได้เป็นสมการกำลังสองออกมา และสมการกำลังสองที่ได้ออกมานั้นเราก็บอกว่ามันควรที่จะมีรากเดียวนะครับมีรากคำตอบเดียวนะถึงจะเป็นเส้นสัมผัส ซึ่งก็คำตอบเดียวนั้นก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่จะทำให้เป็นเส้นสัมผัสนะครับก็คือมีรากซ้ำหรือว่า b กำลังสองลบ 4 ac เท่ากับ0นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเส้นสัมผัสก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับในการที่จะนิยามนะครับ ทางหนึ่งที่เรานิยามให้มัน รัดกุมได้นะครับก็คือเรานิยามเส้นสัมผัสให้เป็นลิมิตของเส้นตัดให้เป็นลิมิตของเส้นตัดนะนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องศึกษา เรื่องลิมิตนะเป็นลิมิตของเส้นสัมผัสนะครับก็คือถ้าเกิดผมมีจุดนะครับเราต้องการหาเส้นสัมผัส x เท่ากับ a ผมก็มองไปรอบๆข้างขวาข้างซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ดู จุดตัด ดูจุดจุดหนึ่งที่บนกราฟนะครับไปทางขวาเสร็จแล้วเราก็ลากเส้นผ่านจุด 2 จุดนี้นะครับนะจุดแรกที่เราต้องดูแน่นอนก็คือ AFA นะครับเป็นจุดที่อยู่บนกราฟนะครับแล้วก็ เป็นจุดเมื่อ x เท่ากับ a นะเสร็จแล้วเราก็ดูจุดใกล้ๆอาจจะเป็นจุด a บวก h แล้วก็ f ที่ a บวก h นะครับเมื่อ h มีค่าน้อยๆเราก็จะได้เส้นตัดออกมาแล้วเสร็จแล้วก็เอา h น้อยเข้าไปอีกเราก็ได้เส้นตัดอีกเส้นหนึ่งทีนี้ การหาเส้นตัดนั้นนะครับเรารู้ว่าเส้นตรงนั้นนะมันเกิดมาจากจุด 2 จุดก็ได้นะครับนะจุด 2 จุดถ้าเรารู้จุด 2 จุดมันเส้นตรงเราก็รู้เส้นตรงนั้นนะครับโดยการหาความชันแล้วก็หาจุดตัดบนแกน y นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นความชันก็เป็นตัว บ่งบอกเส้นสัมผัสได้นะเพราะว่าจุดถ้าเรารู้ความชันของเส้นสัมผัสนะครับเราก็รู้จุดหนึ่งแน่นอนที่อยู่บนเส้นสัมผัสก็คือจุด A กับ FA เพราะฉะนั้นเราก็ ถ้ารู้ความชันก็เพียงพอเพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งเป้าไว้ที่การหาความชันของเส้นสัมผัสซึ่งความชันนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็คือเราหาเส้นตัดแล้วก็จุดเอาเส้นตัดให้มันเล็กลงเล็กลงนะครับแล้วก็เทคเป็นเส้นตัดก็ลิมิตของเส้นตัดก็จะกลายเป็นเส้นสัมผัสเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป้าดูที่ความชันของมันนะครับนะเพราะฉะนั้นความชันของเส้นตัดนะครับมันก็อยู่ในรูปของลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์นะผมยังไม่ดูลิมิตก่อนแล้วกันนะครับดูความชันของเส้นตัดก็คือมันก็จะกลายเป็นค่า delta y ส่วน delta x ก็คือ f ที่ a บวก h ลบ f ที่ a แล้วก็หารด้วย h นะก็ delta y นะครับก็คือค่าผลต่างของค่า y ก็คือ f a f ที่ a บวก h ลบ f ที่ a นะแล้วก็หารด้วย delta x delta x ก็คือ a บวก h ลบ a เพราะฉะนั้นก็นี่คือความชันของเส้นตัดเพราะฉะนั้นถ้าเรา take limit นะของ h เข้าใกล้ศูนย์อันนี้ก็จะเป็นความชันของเส้นสัมผัสนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นที่มาของนิยามของ f prime ที่ a f prime ที่ a ก็จะเป็นความชันของเส้นสัมผัสนั่นเองไอ้ตัวลิมิตนี้ก็สามารถเขียนได้ 2 แบบนะครับเราจะเขียนเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ fx ลบ fa ก็ได้นะครับส่วนด้วย x ลบ a นะครับหรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะก็คือลิมิตของ h เข้าใกล้0นะครับของ f ที่ a บวก h ลบ fa แล้วก็ส่วนด้วย h นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความชันนะพอเป็นความชันเสร็จถ้าเกิดเราจะหาเส้นสัมผัสเรารู้ความชันแล้วแล้วก็ถ้าลิมิตมันมีค่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความชันของเส้นสัมผัสเราก็จะเรียกว่า f prime ที่ a นะแล้วเรารู้ว่าความชันคือ f prime ที่ a นะแล้วก็เรารู้ว่า เส้นตรงนั้นมันผ่านจุด A fa นะครับเพราะฉะนั้นสมการเส้นสัมผัสก็จะเป็น Lx ก็จะเท่ากับ fa นะครับบวกกับ f prime ที่ a คูณกับ x ลบ a นั่นเองนะก็คืออันนี้ก็คือเป็นเส้นตรงที่มีความชันเป็น f prime ที่ a นะแล้วก็แทนที่ a เข้าไปก็ตัวนี้ก็จะเป็น0 f prime a a ลบ a เป็น0แล้วก็เหลือ fa นะครับค่าก็ตรงกันว่า เส้นตรงเส้นนี้ผ่านจุด A fa นั่นเองเพราะฉะนั้นคอนเซปต์แรกนะครับคอนเซปต์แรกคอนเซปต์เบื้องต้นเลยนะของวิชาแคลคูลัสก็คือ เอาเส้นตรงไปประมาณ เส้นโค้งนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเอาเส้นสัมผัสไปประมาณเส้นโค้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเป็นภาษาง่ายๆเป็นบทสรุปสั้นๆนะครับก็คือ f ที่ x นะมันประมาณ f ที่ a บวกกับ f prime ที่ a คูณกับ x ลบ a นั่นเอง นะครับเมื่อ x ใกล้ๆ a เมื่อ x ใกล้ a ใกล้ๆ a fx จะประมาณด้วยเส้นสัมผัสนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นแนวคิดเบื้องต้นนะครับที่สำคัญนะของวิชาแคลคูลัสนะครับและเดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไปอีกมันก็จะสามารถประมาณได้ด้วยอันนี้เป็นประมาณด้วยเส้นตรงถ้า ฟังก์ชัน f มันมีความเรียบเพียงพอมันก็อาจจะประมาณได้ด้วยพหุนามนะครับดีกรีใดๆก็ได้ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะประมาณได้ด้วยอนุกรมอนันต์อนุกรมอนันต์ ซึ่งแต่ละเทอมมันเป็นพหุนามนั่นเองนะครับแต่ f ต้องเป็นฟังก์ชันที่มีสมบัติที่ดีเพียงพอด้วยแต่คอนเซปต์เบื้องต้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือมันประมาณได้ด้วยเส้น สัมผัสนั่นเอง fx ใกล้ๆ a ประมาณด้วยเส้นสัมผัสนะครับของ f ที่จุด a ทีนี้ มันก็เลยเกิด สิ่งที่ พวกเราต้องศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือคอนเซปต์ของการ take limit นั่นเองนะครับของ h เข้าใกล้0ของ f ที่ a บวก h ลบ f ที่ a แล้วก็ส่วนด้วย h นั่นเองพอเราจะหาเส้นสัมผัสเราก็ต้องรู้ว่าการหาลิมิตนะครับนั้นคืออะไรเพราะฉะนั้นคอนเซปต์แรกที่พวกเราต้องรู้ก็คือการหาลิมิตนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการหาลิมิตนั้นโดยประวัติศาสตร์แล้วมัน ถูกพัฒนามาหลังสุดเลยนะพัฒนาเพื่อที่ให้นิยามนะครับของแคลคูลัสนั้นนะครับมีความรัดกุมนั่นเองนะก็เรามาดูนิยามลิมิตก่อนแล้วกันนะครับหลังจากที่เขาพัฒนาว่านิยามของมันนั้นนะคืออะไรนะครับลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ fx นะคืออะไรนิยามอย่างไรนะครับนิยามอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการนิยามนะครับนะก็มีหลายบทนิยามเพราะฉะนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนิยามลิมิตอย่างไรก็มันจะมีการนิยามแบบ ในเชิงในทางฝั่ง American School นะครับกับ European School ก็คือ ถ้านิยามแบบ ตาม textbook ของหนังสืออเมริกาทาง ฝั่งอเมริกาก็จะเป็น นิยามแบบหนึ่งนะครับทางฝั่งยุโรปก็จะเป็นนิยามอีกแบบหนึ่งแต่นิยามที่ทางฝั่งอเมริกานั้นก็อาจจะใช้ หลากหลายกว่านะครับใช้นี่มีเป็นที่นิยมใช้มากกว่านะเดี๋ยวผมจะพูดนิยามของลิมิตที่รัดกุม ให้พวกเราฟังคร่าวๆแล้วกันแต่ว่าในบทเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้นแต่ผมลอง จะนิยามให้พวกเราดูก่อนแล้วกันสิ่งที่ถ้านิยามให้รัดกุมนะครับแบบอเมริกันก็คือ สิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ f(x) เนี่ย นะมันมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะส่วนแรกก็คือไอ้เครื่องหมาย x เข้าใกล้ a เนี่ย x มันเข้าใกล้ a นะ a ควรจะเป็นอะไร และ x ควรจะเป็นอะไรนะ x เข้าใกล้ a นั้นนะครับนะ x เข้าใกล้ a นั้น 1 x แน่นอนนะเพราะว่าเราต้องใส่ x เข้าไปที่ f ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่า x ต้องอยู่ในโดเมนของ f นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งเบื้องต้นนะครับที่ต้องมีนะในส่วนที่ 2 แล้วเจ้า a ล่ะเจ้า a มันคืออะไร นะครับคำถามก็คือ a นั้นจำเป็นไหมที่ต้องอยู่ใน โดเมนของ f a จำเป็นไหม ที่ต้องอยู่ในโดเมนของ f คำตอบก็คือ มันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น นะก็คือถ้าเกิดสมมุติเราดูสมมุติว่า เราดู x เข้าใกล้ a นั่นหมายความว่า x ไม่เป็น a นะครับ x ไม่เป็น a นะเวลา x เข้าใกล้ a x ไม่เป็น a นะพอ x ไม่เป็น a เนี่ยไอ้ a เนี่ยมันไม่ได้ใส่เข้าไปในค่าของฟังก์ชัน f นะครับไม่ได้ใส่เข้าไปก็คือเราไม่ได้ต้องการหา f ที่ a เราต้องการดูพฤติกรรมของ f ใกล้ๆ a เท่านั้นเพราะฉะนั้น a ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโดเมนนะครับนะภาพคร่าวๆคือผมอาจจะเอาจุดโบโบอย่างนี้นะที่จุด A นะครับนะฟังก์ชันมันอาจจะไม่ถูกนิยามที่จุด A แต่ว่ามัน รอบๆจุด A นั้นมันมีค่านะครับอย่างเช่นนึกถึงเส้นโค้งนะครับที่ต่อเนื่องลากขึ้นไปแล้วก็มีจุดโบโบที่จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ project ลงมาบนแกน x นะครับก็คือ x เท่ากับ a การที่ผม ไม่จำเป็นต้องเอา a เข้าไปอยู่ในโดเมนของ f ก็ทำได้แล้วก็ดูพฤติกรรมว่า ค่าของ f(x) นั้นนะเมื่อ x เข้าใกล้ a นั้นค่าของ f(x) นั้นคืออะไรนะครับมันเข้าใกล้ค่าอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งแรกสิ่งหนึ่งนะครับนะก็คือคำถามก็คือโอเค a ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโดเมนของ f นะแต่คำถามก็คือแล้วไม่อยู่ในโดเมนของ f ได้ขนาดไหน สิ่งที่ ในทางคณิตศาสตร์นะส่วนใหญ่แล้วฟังก์ชัน ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดเมนของฟังก์ชันที่เราพิจารณาเนี่ยนะมันอาจจะมีโดเมนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเซตเปิดนะครับหรือไม่เซตก็เซตปิด หรือไม่ก็เซตของจำนวนจริงหมดเลยหรือไม่ก็จะเป็น union ของเซต เปิดนะครับเซตปิด นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเซตเปิดหรือไม่ก็เซตปิดแล้วก็อาจจะตัดจุดทิ้งไปจุดหนึ่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะครับนะในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับนะก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ทีนี้ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับฟังก์ชันมันอาจจะมี ความซับซ้อนมากขึ้นนะครับโดเมนอาจจะไม่ใช่เซตเปิดก็ได้นะพอโดเมนอาจจะไม่ใช่เซตเปิดนะครับโดเมนอาจจะเป็นเซตที่เป็นจุดๆๆที่ติดกันเรื่อยๆก็ได้คำถามก็คือจุด A นั้นนะอยู่ไกลโดเมนตรงนี้ได้ไหมปกติแล้วโดเมนของ f ถ้าสมมุติจุด A ที่เราจะหาลิมิตของ x เข้าใกล้ a เนี่ยมันอยู่ไกลจากโดเมนของ f เกินไปมันก็ไม่ควรถูกไหมครับ นะคือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมันอาจจะเป็นช่วงเปิดแล้วก็มีโบอยู่ตรงกลางไอจุดที่มันโบเนี่ยนะครับมันก็ถูกลายล้อมด้วยโดเมนของ f ทีนี้ถ้าเกิดจุด A นะครับที่เราต้องการหา x เข้าใกล้ a มันอยู่ไกลจากโดเมนของ f จนเกินไป นะเราก็ไม่ควรที่จะนิยามลิมิตของ x เข้าใกล้ a ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในระดับมหาวิทยาลัยนะครับก็คือเขาก็จะพยายามนิยามให้ว่าโอเค A ไม่อยู่ในโดเมนของ f ก็ได้แต่ว่า มันควรที่จะมีจุดที่อยู่ในโดเมนของ f ที่ลายล้อม A อยู่นะมันอาจจะเป็นจุดหลายจุดติดกันนะครับที่ลายล้อม A อยู่ นะก็เป็นไปได้นะซึ่งคอนเซปต์นี้นะครับเราจะเรียกว่า A นั้นเป็น limit point นะครับของโดเมนของ f หรือไม่ A ก็เป็น cluster point นะครับก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนก็จะได้เห็นในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขออภัยนะในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนั้นก็ โดเมนนะครับที่พิจารณาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซตเปิดนะเพราะฉะนั้นนะก็เลย นิยามค่าของ ลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ f(x) ดังนี้นะก็คือขั้นแรกนะครับลิมิตของ x เข้าใกล้ a นะครับของ f(x) x เข้าใกล้ a x ต้องอยู่ในโดเมนของ f นะครับ a อาจจะไม่อยู่ในโดเมนของ f แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการว่ามันจะมีช่วงเปิด นะครับช่วงเปิด a ลบ epsilon นะครับกับ a บวก epsilon แล้วก็ไม่เอาจุด a นะเล็กพอตัวนี้นะครับที่ มันเข้าไปอยู่ในโดเมนของ f มันเข้าไปอยู่ในโดเมนของ f ก็คือเป็น subset ของ f นะครับก็คือถ้าเกิดพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับก็คือ a ลบ epsilon a บวก epsilon แล้วก็ลบ singleton นะครับลบจุด a เข้าไปตัวนี้ต้องเป็น subset ของ โดเมนของ f นะครับสำหรับบาง epsilon ที่เล็กพอ epsilon ที่มากกว่า0ที่เล็กพอนะก็คือมี epsilon ที่มากกว่า0นะครับซึ่งทำให้ช่วงเปิด รอบจุด A นะครับเอา A ออกนะครับเข้าไปอยู่ในโดเมนของ f นะเพราะฉะนั้นนี้ต้องเป็นเงื่อนไขแรกก่อนนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะกล่าวว่าลิมิตของ x เข้าใกล้ a ของ f(x) เท่ากับจำนวนจริงตัวหนึ่งที่เป็นจำนวนจริงเรียกว่า จำนวน L นะแล้วก็ เราก็จะ ดูตัว ค่าของลิมิตของ f(x) นะครับได้ L นะครับนะก็คือ ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อ ทุกๆ epsilon ที่มากกว่า0นะครับก็จะมีเดลต้าที่มากกว่า0นะที่ทำให้ทุกๆ x ที่อยู่ใน โดเมนของ f ถ้าค่าสมบูรณ์ของ x ลบ a น้อยกว่า epsilon ขออภัยนะครับน้อยกว่าเดลต้า นะครับแล้วก็มากกว่า0ถ้าขนาดของ x ลบ a มากกว่า0แล้วก็น้อยกว่าเดลต้าแล้วนะครับเราจะได้ว่าขนาดของ fx นะครับลบ fa น้อยกว่า epsilon นะก็คือ ทุกๆ epsilon มากกว่า0นะครับ epsilon คืออะไร epsilon ก็คือตัวที่ วัดระยะนะก็คือเป็นตัวบังคับว่า fx กับ fa นั้นต้องอยู่ใกล้กันไม่เกินระยะ epsilon นะถ้าเราบีบ epsilon ให้เล็กขนาดไหนก็ได้นะครับทุก epsilon ที่มากกว่า0นะครับเราก็ต้องหาเดลต้าสักตัวหนึ่งที่มากกว่า0นะครับเพราะฉะนั้นเดลต้าตัวนี้ขึ้นกับ epsilon นะครับซึ่งทำให้ทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมนของ f ถ้า x มันอยู่ในช่วงเปิดนี้นะครับก็คือ x นั้นมันอยู่ในช่วง a ลบ epsilon a ลบเดลต้าถึง a บวกเดลต้านะครับและ x ไม่จำเป็นต้องเป็น a นะครับ x ไม่เป็น a ด้วย แล้วก็ fx ลบ fa ต้อง ห่างกันไม่เกิน epsilon อันนี้ก็เป็นนิยามของลิมิต นะที่รัดกุมนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าโอ้โหมันมีตัว บ่งปริมาณตั้ง3ตัวนะครับทุก epsilon มีเดลต้าแล้วก็ทุกๆ x นะครับแล้วก็เป็นมีข้อความถ้าแล้วอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าข้อความ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับบางครั้ง บทนิยามก็มีความซับซ้อนนะครับมีตัวบ่งปริมาณซ้อนกันหลายตัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความ จำเป็นที่ต้องเรียนตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจความหมายนะครับของนิยามเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับ ในแง่ของ บทนิยามที่รัดกุมนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่า บทนิยามนั้นมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับนะก็เป็นเหตุผลว่าทำไม มันถึงถูกคิดมาที่หลังนะครับหลังจากที่เรา ศึกษา นักคณิตศาสตร์ศึกษาเรื่องพื้นที่นะครับศึกษาเรื่องการหาเส้นสัมผัสนะครับแล้วก็ค่อยมาพัฒนานิยามของ ลิมิตนะครับเพื่อให้เกิดความรัดกุมนั่นเองนะครับแล้วก็นักคณิตศาสตร์ที่พัฒนาเรื่องพวกลิมิตพวกนี้ก็จะมีโคชีนะครับไวยาสตาร์นะครับในการพัฒนานิยามของลิมิตเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นนิยามนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมนิยามตามนี้เนี่ย x เข้าใกล้ a เนี่ยนะก็คือ มันต้องเข้าใกล้ทั้งสองฝั่งนะครับก็คือมีช่วงเปิดมาครอบนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นนิยามที่ทำได้แบบหนึ่งนะแต่ระวังนะครับนะเดี๋ยวผมลองพูดถึงอันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับนะบางครั้งมันมีปัญหานะครับที่ ถกเถียงกันนะครับนะซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือมันขึ้นอยู่กับเราจะนิยามอย่างไร อย่างเช่นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ square root x นั้นมีค่าไหมนะถ้าเกิดเราดูจากกราฟนะครับเราดูจากกราฟมันก็เป็นพาราโบลาตะแคงขวานะพาราโบลาตะแคงขวา นะถ้าเกิดเราดู square root x นะครับเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับตะแคงขวา ซึ่งเมื่อ x เข้าใกล้เมื่อ x เป็น0นะครับตัวนี้ก็ได้0มันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่0ด้วยนะครับเพราะโดเมนเป็น0นะครับ y เท่ากับ square root x คำถามก็คือ มันหาได้ไหมนะครับมันหาได้ไหมถ้าเกิดเอา ตามนิยามนะครับนิยามนี้ว่าการที่เราจะพูดถึงลิมิตของ x เข้าใกล้ a นะเราจะพูดถึงลิมิตของ x เข้าใกล้ a นะครับก็คือเรา ดูนะครับดูต้องมีเงื่อนไขว่ามีช่วงเปิดมาครอบ a ทั้งซ้ายและขวานะครับนะก็ ถ้าอิงตามนิยามนี้นะครับนะ เราอาจจะตอบได้ว่ามันไม่มีค่านะครับหรือว่า มันไม่พิจารณาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าเรานิยามว่าให้ลิมิตเข้าใกล้ศูนย์นะมันต้องมีช่วงเปิดมาครอบโดเมนของมัน นะครับมันถึงจะทำได้นะครับแต่อันนี้ถ้าสมมุติว่าผมพูดถึง square root x แน่นอนโดเมนก็คือ มันอยู่ทางขวาของศูนย์อย่างเดียวนะในกรณีนี้ก็เราอาจจะบอกว่าลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ทางขวาเท่ากับศูนย์แต่ว่าถ้าเกิดเรานิยามอีกแบบหนึ่งว่าการที่มันจะ ลิมิตมันจะมีค่านะครับขอให้ มีจุดในโดเมนเพียงพอนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ a นะครับนะอย่างเช่นใช้นิยามที่เกี่ยวกับ limit point นะลิมิตของ x เข้าใกล้0ทางบวกนะครับ0มันเป็น limit point นะครับของโดเมน0ถึง infinity นะ ในนิยามนี้ก็ลิมิตก็จะเป็น0นะเพราะฉะนั้น การพูดถึงลิมิตของ x เข้าใกล้0ของ square root x นั้นก็ เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าตกลงว่า มันควรจะมีค่าหรือไม่มีค่า นะครับนะก็ขึ้นอยู่กับว่านะเรานั้นนิยาม มันอย่างไรนะเพราะฉะนั้นการที่เรานิยามเนี่ยนิยามเป็นสิ่งที่ไม่ผิดถูกไหมครับนะขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามมันอย่างไรนะครับอย่างที่ผมบอกถ้านิยามตาม American School นะครับหรือว่านิยามว่า a เป็น limit point limit ของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ square root x จะได้0นะครับแต่ถ้านิยามตามที่ผมนิยามเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องมี ช่วงเปิดมาครอบ a ทั้งซ้ายและขวานะครับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ square root x ก็เราจะไม่พูดถึง ถูกไหมครับนะเพราะว่ามันยังไม่สอดคล้องเงื่อนไขตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดถึงนะขึ้นอยู่กับบทนิยามนั่นเองนะครับนะซึ่งมีหนังสือหลายเล่มก็นิยามตามแบบที่ผมบอกเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้อง ระวังนิดหนึ่งนะครับว่าบางครั้งนั้นนะครับบทนิยามนั้นมันไม่มีบทนิยามของใครถูกบทนิยามของใครผิดนะครับขึ้นอยู่กับนิยามแต่ว่าถ้าถามความที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์นะครับของ square root x นั้นนะครับเขานิยามให้มันเป็นศูนย์นิยาม ตามบทนิยามเราจะคำนวณได้ว่ามันเป็นศูนย์นะครับก็คือใช้ อเมริกันของ American School นะครับนะก็จะได้0นั่นเองโอเคนะครับเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับนะอันนี้ผมก็พูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกี่ยวกับบทนิยามของลิมิตนะครับแล้วก็แนวคิดเบื้องต้นของวิชาแคลคูลัสนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันต่อนะครับเราจะมาดูการคำนวณลิมิตนะครับของฟังก์ชันต่างๆกันต่อนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแคลคูลัสตอนที่ 1 พบกับแคลคูลัสตอนที่ 2 ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ